รีวิวด่วนรถเข้าใหม่กับ Toyota REVO Double Cab C โฟร์ ดับเบิลยู ดี Navi คันนี้รถปี สองพันยี่สิบ เกียร์ออโต้กับค่าตัวเพียงแค่ เจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์เต็มผ่อนแค่เดือนละ หนึ่งหมื่นสี่พัน เท่านั้น มาชมในส่วนของ detail ตัวรถกันเลยค่ะ คันนี้มาพร้อมกับโฉมหน้า Rocco นะคะ ในส่วนของสีเป็นสีเทาเงินแท้เดิมโรงงาน ส่วนตัวรถรับประกันโครงสร้างไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำใครที่กำลังตามหาในส่วนของ สี่ ประตูขับ สี่ คันนี้จัดมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ รถสวยสภาพเดิม พร้อมใช้งานได้เลยทันทีฟรีดาวน์จัดเต็มผ่อนแค่เดือนละ หมื่นสี่พัน สภาพภายนอกไม่มีรอยตำหนิให้เห็นสภาพก่อนเก็บงานเอามาให้ชมกันก่อน ได้ในส่วนของเบาะหนังทั้งคันคันนี้นะคะ เกียร์ออโต้ด้วยขับง่ายหน้าจอ touch screen พวงมาลัย multifunction ปุ่ม push start ที่สำคัญได้ในส่วนของเบาะปรับไฟฟ้า กับค่าตัวเพียงแค่ เจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์จัดเต็มผ่อนแค่เดือนละ หมื่นสี่พัน เท่านั้นสนใจและติดต่อมาได้เลยที่ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ตองห้า หรือติดต่อหาน้องบีได้โดยตรงที่ ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง เก้า ศูนย์ สาม คิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจเสรีไทยรถสวยค่ะ